ขอน้ำใส่นี่
ค่ะ มีน้ำอยู่ค่ะพระอาจารย์ น้ำเพชรหมอ ว้าว หมอมีน้ำอยู่
ยกไป
ยกไปเลยน้ำบียกเลยค่ะ น้ำบีไปบูชา
หนัก
เดี๋ยวช่วย
ถ้าท่านทั้งหลายขึ้นมาที่สุพรรณเจดีย์เฉลิมพระเกียรติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ณที่บุษบก ณ สุพรรณเจดีย์แห่งนี้ ท่านทั้งหลาย ตั้งใจมาอุปถากบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความ นอบน้อมด้วยความเคารพ <coughs> ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่าง ยิ่ง ฉะนั้นท่านทั้งหลายมาณที่ตรงนี้แล้วก็ตั้งใจ เรามีเวลานิดหน่อยวันนี้ มีเวลานิดหน่อย มีกิจที่จะต้องดำเนินกันอีกค่อนข้างมาก นี่แหละชีวิตแต่ละขณะมันมีค่ามาก ในปัจจุบันนี้ที่เราได้มา ขวนขวายในการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน ฉะนั้นให้ท่านทั้งหลายตั้งใจ ตั้งกุศลจิตให้เกิดขึ้น ทำโยนิโสมนสิการให้เกิดขึ้น คำว่าตั้งใจในที่นี้บางทีไม่ใช่ตั้งใจแบบ จิตใจต้องได้สมตาได้ดุลยภาพ ได้ความโปร่งโล่งเบาด้วยนะ แล้วก็ดูกระแสชีวิตที่ไม่เกร็ง ไม่เครียดไม่อะไร ฉะนั้นท่านทั้งหลายขวนขวายในการเจริญกุศล เวลามาเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย ยังปราโมทย์ปีติ ปัสสัทธิสุขสมาธิเกิดขึ้น นั่นมาจากโยนิโสมนสิการ การเป็นผู้ฉลาดคิดโดยถูกอุบายถูกทาง เราจะคิด ให้กุศลจิตเกิดขึ้นได้อย่าง ติดต่อและต่อเนื่องอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ขวนขวาย กระแสชีวิตที่มี ถึงในวันนี้ได้ก็เพราะว่าเรา มนสิการถึงว่า ลมหายใจยังไม่ขาด กระแสชีวิตยังไม่ดับ จึงมีโอกาสในการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่อย่างที่บอกไว้นะว่าชีวิตเนี่ยเป็นของยากมาก ยากในที่นี้หมายความว่า ก็กลับเข้าหากันอย่างรวดเร็วไม่ตั้งมั่น อยู่นานแม้ชั้นใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายอย่างนั้นเหมือนกันเล็กน้อยนิดหน่อยรวดเร็ว มี ทุกข์มากมีความคับข้องมาก ควรเจริญกุศล ควรเป็นอยู่ด้วยปัญญาเพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจักไม่มรณะเป็นไม่มีใช่ไหม ไม่เข้าถึงมรณะเป็นไม่มีแปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่ามัน พร้อมที่จะแตกดับเปลี่ยนภพได้ตลอดเวลา เนี่ยมันเป็นไปในลักษณะแบบนี้ฉะนั้นเราจึง ช่วงชิงจังหวะของชีวิตที่ยัง ดำเนินเป็นไปได้อยู่เนี่ย เอามาเจริญสติปัฏฐานและระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเสียสิ้นเรื่องเลย เมื่อเราระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า แล้วมาตั้งมั่นในพุทธคุณ แล้วก็น้อม อมิสบูชาเหล่านี้ มนสิการถึงเครื่องนุ่งห่มยาอาหารที่อยู่อาศัยเป็นปัจจัยสี่น้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ เราได้ธรรมบูชาก็คือได้ศรัทธาได้สติได้สมาธิได้ปัญญาเกิดขึ้น ก็เลยได้ทั้งสองส่วนทั้งตัว อามิสปฏิสันถานและก็ธรรมปฏิสันถาน ก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยความ รู้ด้วยความเข้าใจด้วยความเคารพ ยังจิตใจให้ปลอดโปร่งโล่งเบา ยำสุขสมนัสให้เกิดขึ้น ฉะนั้นทุกลมหายใจเข้าและทุกลมหายใจออกมีค่ามาก มันเป็นความ ช่วงชิงจังหวะว่าเราจะให้กุศลจิตเกิด ได้มากน้อยเพียงไร ท่านทั้งหลายที่ตั้งโยนิโสมนสิการะที่เป็นอุปาทกมนสิการะ คิด เวลาความ กำหนัดขัดเคืองมัวเมาลุ่มหลงเนี่ยคิดให้หาย คิดให้บาปออกจากใจแล้วก็ทำให้ศรัทธาเข้ามาแทนที่ พอความเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัยมาแทนที่ปุ๊บก็ตั้งจิตอธิษฐาน บอกว่าข้าพเจ้า ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นที่กำจัดภัยได้จริง ตลอดชีวิต จนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบ ขอถึงพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นที่กำจัดภัยได้จริง จนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบจนกว่าจะมีกายเป็นที่สุดรอบจนกว่าจะมีอวัยวะเป็นที่สุดรอบ จนกว่าจะมีชีวิตเป็นที่สุดรอบมนสิการอย่างนั้นเลย บอกอ๋อเนี่ย ความที่เราได้ ให้กระแสชีวิตมาตั้งมั่นในคุณของพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ สำคัญมาก ได้เห็นได้ อุปถาก ประเด็นก็คือว่า ด้วยการบูชาอย่างยิ่งในพระรัตนตรัยเช่นนี้ สิ่งที่เราท่านทั้งหลายตั้งมั่นก็คือปรารถนาจะให้กระแสชีวิตเนี่ย มีศรัทธาที่มั่นคง เมื่อมีศรัทธาที่มั่นคงศรัทธาก็จะได้เป็นประธานต่อปาฏิโมกขสังวรศีล ก็จะตั้งมั่นในศีล ตั้งมั่นในปาฏิโมกขสังวร เมื่อตั้งมั่นในปาฏิโมกขสังวรเพราะมีศรัทธาเป็นประธาน ก็เลยเป็นปัจจัยแก่เจตนาที่จะชำระกายกรรมวจีกรรม และการเลี้ยงชีพให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจดและผ่องแผ้วไม่กระจัดกระจายไม่ซ่านไปด้วยความทุศีล เมื่อกุศลศีลเกิดขึ้นก็กำจัดความทุศีลได้ จากการทำให้ติดต่อและต่อเนื่องก็เลยกลายเป็น กายสวาจาใจก็สะอาด ทั้งหมดเหล่านี้ มีแรงขับเคลื่อนมาจากความเชื่อมั่นจากความละอายต่อบาปความเกรงกลัวต่อบาป หรือว่ากันให้ตรงไปมาก็คือตัวอุปาทกรรมมนสิการะนั่นแหละ ที่ปลุกเร้าให้กุศลศีลตั้งขึ้น และทำกุศลศีลให้ติดต่อและต่อเนื่องก็เป็นปัฏฐะเป็นไปตามแถวตามแนว ทำให้ได้ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขและสมาธิ เห็นไหมว่าหลักเก่า ในกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นเราก็เห็น ความสะอาดเกิดขึ้นที่เป็นตัวกายวาจาใจสะอาดก็เป็นผลปรากฏของศีล ทั้งหมดเหล่านี้ เป็นกระบวนการแห่งการพัฒนา มนุษย์ทั้งพฤติกรรม แล้วก็กระเทือนไปถึงจิตใจ โดยเฉพาะตัวปัญญาก็มาชำระ นี่แหละคืออานิสงส์แห่งการเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีวันใดเลยที่ไม่คิดถึงพระพุทธเจ้า ไม่มีวันใดเลยที่จะไม่บูชาพระพุทธเจ้า ไม่มีวันใดเลยที่จะไม่น้อมถวายเครื่องสักการะ ถวายแด่สงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขอันนี้เป็นสัจจะเป็นความจริงที่เกิดขึ้น ขอสัจจะความจริงที่เกิดขึ้นจงเป็นปัจจัยเกื้อหนุน ให้ กระแสชีวิตของข้าพเจ้านั้นจงตั้งมั่น ในศีลสมาธิและตั้งมั่นในปัญญา มีปัญญาในการที่จะชำระพฤติกรรมให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจดและผ่องแผ้ว กุศลจิตที่เกิดขึ้นในทุกโชนะ เป็นทั้งทิฏฐธรรมเวทนียกรรมเป็นทั้งอุปชาเป็นทั้งอปราปรเวทนียกรรมอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นผลอันไพบูลย์ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อข้าพเจ้ามีความรู้มีความเข้าใจอย่างมากในการเคารพพระพุทธเจ้าอย่างนี้ กระแสชีวิตของข้าพเจ้านี้ ได้น้อมอุทิศถวายแด่พระรัตนตรัยเรียบร้อยไม่กังวล ตัดความกังวลทั้งหมด เพราะว่า สิ่งที่ปรารถนาจริงๆก็คือการ เข้าถึง พระรัตนตรัยที่มั่นคง ต้องการปลอดภัยในสังสารวัฏ ต้องการจะปลอดภัย ทีนี้การที่เราท่านทั้งหลายได้มาพบพระรัตนตรัยมาพบคำสอนของพระพุทธเจ้าและได้มาขวนขวายตั้งมั่น อย่างแท้จริง ในการบูชาพระรัตนตรัยอย่างยิ่งเช่นนี้ ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลย ด้วยอานุภาพบุญที่ข้าพเจ้าได้ขวนขวายในการตั้งมั่นในวัตถุสามคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะและก็สังฆรัตนะ เมื่อตั้งมั่นในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย ได้มอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระรัตนตรัยเรียบร้อย ทำความเชื่อมั่น ทำใจรักในพระรัตนตรัยอย่างสูงสุด ไม่มีสิ่งอื่นยิ่งกว่า เมื่อเราท่านทั้งหลายได้ตั้งมั่นในลักษณะอย่างนี้ จิตที่มีความตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ในพระรัตนตรัย มีศรัทธาโลดแล่นในใจเกิดความผ่องใส ศรัทธาก็ แล่นไป แล่นออกจากความเศร้าหมองก็คือออกจากกลุ่มนิวรธรรมทั้งหมด แล้วก็ไปที่พระรัตนตรัย เพื่อระลึกอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดจริงๆทำความกล้ากล้าอาถรรพ์ให้เกิดขึ้น สติก็จับที่คุณของพระเจ้าสมาธิก็ตั้งมั่น ปัญญาก็ระลึกถึงคุณ ปรารถนาให้เห็นคุณของพระเจ้าอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องหายใจเข้าหายใจออก ก็มีคุณของพระเจ้าเป็นอารมณ์เป็นอารมณปัจจัย จิตใจผ่องใสเบิกบานมาก รู้สึกว่า เราได้เข้าใกล้พระรัตนตรัยทางด้านจิตใจแล้ว แต่ก่อนเราเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เข้าใกล้พระรัตนตรัยเพียงแค่ร่างกาย แต่ตอนนี้จิตของข้าพเจ้า ได้อาศัยศรัทธาเป็นตัวยึดโยงถึงพระรัตนตรัย ได้อาศัยความแกล้วกล้าอาถรรพ์ อาศัยสติที่แข็งแรงขึ้นจับที่คุณของพระพุทธเจ้าได้นานขึ้นไม่ปล่อย ดึงตรึงและจับที่คุณของพระพุทธเจ้าสมาธิก็แนบแน่นในพระคุณของพระพุทธเจ้า ปัญญาเข้าไปเห็นพระจริยาคุณพระสรีระคุณพระคุณคุณมีพระสัพพัญญุตญาณเป็นต้น มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าเนี่ยพระธาตุของพระพุทธเจ้าจะอันตรธานไปอีก 2,000 กว่าปี เรามาเกิดทัน ศาสนาของพระชินเจ้าได้ไม่ใช่มาด้วยความบังเอิญ มาด้วยความตั้งใจในอดีต มาดีมาปัจจุบันนี้จึงประจวบ กับการที่ได้ อุปนิสัยปัจจัย ที่มีกำลังเกื้อหนุน ทำให้ได้มาฟังพระสัทธรรมมาปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่โลกุตตรธรรม ขวนขวายอย่างยิ่ง แม้จะมีอุปสรรคขัดขวางมากมายทั้งร่างกายที่ไม่ พร้อม ทั้งบรรยากาศทั้งสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมอีกมากมายแต่ข้าพเจ้าไม่เคยหวั่นไหวในเรื่องอื่นเลย กลับยิ่งมีความตั้งมั่นต่อพระรัตนตรัยอาศัยกำลังของโยนิโสมนสิการะ ปลุกเร้าให้อุปาทกรรมมนสิการให้เกิดขึ้น ปลุกเร้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ทั้งที่เป็นอินทรีย์พละและโพชฌงค์ประชุมลงสู่มรรคให้เกิดขึ้น และทำปฐมนสิการะกรณมนสิการะแล้วก็เพื่อจะเข้าถึงตัวสภาวธรรม ที่คิด ให้เห็นลักษณะเฉพาะตัวของสภาวธรรมทั้งที่เป็นกุศลและอกุศล และอัพยากตะ ต้องการเห็นความจริง สอดคล้องตามแนวของสัจจะสี่ ประชุมลงเห็นความจริงว่านี้ทุกข์ กำลังดำเนินเป็นไปอยู่ทั้งชาติทุกข์ทั้งชราทุกข์พยาธิทุกข์และมรณะทุกข์ โสกะปริเทวทุกขะโทมนัสสาและอุปายาสาอปิเยหิสัมปโยคะทุกปิเยหิวิปโยคะทุกยัมปิฉังนรปฏิตัมปิทุกขัง สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เห็นทุก12กองโลดแล่นในกระแสชีวิตอย่างต่อเนื่องเลย แต่ยิ่งเห็นทุกข์ใจกับยิ่งมีความสุข ศีลสุขเกิดขึ้นสมาธิสุขและปัญญาโดยเฉพาะปัญญาสุขเกิดขึ้นได้ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขสมาธิ ได้เอาขันธ์ห้านี้ซึ่งไม่มีสาระเนี่ยมาทำศีลสาระให้เกิดขึ้นสมาธิสาระและปัญญาสาระเป็นต้นให้เกิดขึ้น เพื่อวิมุตติสาระและก็วิมุตติญาณทัศนสาระอย่างแท้จริง เพื่อประจักษ์แจ้งอนุปาทาปรินิพพานเพื่ออบรมมรรคให้เต็มให้บริบูรณ์ นั้นชีวิตจึงไม่มี สิ่งใดๆมา มาขัดขวางได้ถ้า ดำเนินไปตามสิกขาสามได้อย่างแข็งแรง กลับกลายเป็นว่า สภาพร่างกายยิ่งทรุดโทรมลงกลับกลายยิ่งได้ประโยชน์อย่างนี้เป็นต้น เอาละท่านทั้งหลาย ตั้งจิตเป็นกุศล น้อมไปที่เครื่องสักการะทั้งหลายมี พุทธเจดีย์ มีผ้า มีอาหาร มียา ที่น้อมถวายบูชาพระรัตนตรัยอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ด้วยการที่ข้าพเจ้าบูชาทั้งอมิสบูชาและกำลังทำธรรมบูชาให้เกิดขึ้น ขออุปัทวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้า ขออุปสรรคทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าขออันตรายทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าขอข้าศึกทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งมั่นให้ สิกขาสามคือศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นอย่างติดต่อและต่อเนื่อง เพื่อเป็น ธรรมะ บูชาให้เกิดขึ้น จากโลกิยะเพื่อถึงโลกุตระให้ได้ ขอคุณของพระรัตนตรัยจงคุ้มครองกระแสชีวิตข้าพเจ้าให้ดำเนินไปตามมรรคาของพระชินเจ้าและรู้ถึงอนุปาทาปรินิพพานคือการสิ้นจากกิเลสและกองทุกข์โดยเร็วพลัน ขอกุศลที่ข้าพเจ้ากระทำและยังต่อเนื่องในอดีตปัจจุบันและจะทำต่อไปเนี่ย น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์นั้นจงมั่นคงตั้งมั่นในพระรัตนตรัยและมีสุขภาพพรานามัยแข็งแรงเป็น บารมีธรรมทั้งหลาย ทั้ง30ประการนั้นจงประชุมในกระแสชีวิตของพระองค์ ให้พระองค์นั้นได้บำเพ็ญบารมีแผ่บารมีอย่างกว้างใหญ่ไพศาล อย่างสุขความสงบให้เกิดขึ้นกับอาณาประชาราษฎร์ อย่างแข็งแรงและมั่นคง น้อมกุศลเหล่านี้ถวายแด่คณะสงฆ์ มีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประมุข ขอพระองค์มีพระทรงชนมายิ่งยืนยาวนาน เป็นมิ่งขวัญของคณะสงฆ์ยังหมู่สงฆ์คณะสงฆ์ให้สะอาดบริสุทธิ์หมดจด และยังธรรมะ ให้เกิดขึ้น อย่างความสงบให้เกิดขึ้นแก่สังฆมณฑลและ สังฆมณฑลก็เป็นที่พึ่งให้กับหมู่สัตว์ทั้งหลายได้อย่างแท้จริง เมื่อเราน้อมกุศลทั้งฝ่าย อาณาจักรพุทธจักรอย่างนี้ ตาม อริยประเพณีอย่างชัดเจนอย่างนี้แล้ว ให้เราเข้าถึงกุศลเหล่านั้นอย่างแท้จริง ขอคุณของพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ จงกำจัดภัยคือโรคระบาดกำจัดภัยคืออมนุษย์มนุษย์เบียดเบียนกำจัดภัยคือข้าวยากหมากแพงให้หมดสิ้นจาก กระแสชีวิตและจากสังคมไทยโดยเร็วพลัน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างแท้แน่แท้ว่าพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้จริง พุทธรัตนะกำจัดภัยได้จริงธรรมรัตนะกำจัดภัยได้จริงสังฆรัตนะกำจัดภัยได้จริง กำจัดภัยคือความกลัวภัยคือความหดหู่ท้อแท้ ภัยคืออบายทุคติวินิบาตนรก ภัยทุกอย่างนั้นพระรัตนตรัยกำจัดภัยได้จริง ขอให้กระแสชีวิตของท่านทั้งหลายเข้าถึงพระรัตนตรัย สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว คือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นซึ่งเป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว
ขอสัตว์เหล่านั้น
จงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วย เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด สาธุ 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 อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังวาทิ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า โปรดงดซึ่งลดลงเกินนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพุทธเจ้าในการต่อไป สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ขอพระธรรมโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นๆ เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นๆ เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป เอากราบพระกันนะ กราบ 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 การและลา เดี๋ยวเราจะต้องรีบ กลับไปที่ฝั่งโน้นไปฉันอาหารต้องเดินทาง วันนี้ไปที่วังวานิช มีคอร์สอบรม อันนี้อะไรเนี่ย ถวายทานแด่สงฆ์ อันนี้นะ
อันนี้แค่เอามาเดี๋ยวฝากเอาข้ามฝั่ง มีเม็ดมะม่วง มีนมด้วย
เอาละไป